สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะมาทำ ไข่ตุ๋น ไม่ใช่สิ คล้ายๆกับต้มจืด เพราะว่า ลูกอยากกินข้าวต้ม วัตถุดิบเราก็มี ไข่ ต้นหอม ต้นหอมที่จำศีลอยู่ในตู้เย็นมา แปดพัน ปีแล้ว แล้วก็ น้ำปรุง น้ำปรุงของเราก็จะมี กระเทียมเจียว ซอสฝาเขียว ชูรสน้ำตาล แล้วก็ขาดไม่ได้คือ น้ำมันงา เพื่อช่วยความหอมนั่นเอง แล้วก็ ข้าวสวย เรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกก็ เอาน้ำ เครื่องปรุงเรา ลงไป แล้วเราก็ปิดฝาให้น้ำ กับเครื่องปรุง ต้มให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็มา ตอกไข่ ขั้นตอนนี้เราก็ไม่ต้องปรุงแล้ว เพราะว่า เครื่องปรุงเรา ใส่ไปน้ำซุปแล้วเรียบร้อย เติมน้ำ จากนั้นแล้วก็เอาลงหม้อเลย แล้วก็เอาไข่ลงเลย นี่ คนนิดนึง จากนั้นเราก็ ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ มาเตรียม หอมของเรา ไม่มีเขียงเนาะ ทำหน้าบ้าน ได้แล้วหอมเรา เราก็รอไข่เดือด ตอนนี้ได้ที่แล้ว อ๋อ อีกอย่างเครื่องปรุงอย่าลืมพริกไทยนะคะ จะช่วยความหอม ตอนนี้ไข่เราก็เดือดแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองชิมดูว่ารสชาติ อย่างที่เราต้องการหรือยัง เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมลงไปเลย ปิดฝาอีกรอบนึง เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทาน ปิดไฟ นี่เลย บ๊ายบายค่ะ